ไม่จบแค่ศาลโลกค่ะ เปิดแผนที่ UNODC กัมพูชา ชาติสแกมเมอร์ยุฟ้อง UN จัดการให้วอดวาย หลังจากที่ทางนักวิชาการและกูรูการเมืองของไทยออกมาวิเคราะห์ว่าการปล่อยคลิปเสียงของฮุนเซนตามมาด้วยการแบล็กเมล์นายกอิ๊งถึง2รอบนั้น เป็นการตอกย้ำการทวงบุญคุณที่เคยช่วยเหลือคนในตระกูลชินวัตรและยังเป็นการขู่ไปพร้อมๆกันว่าอาจจะมีแผลใหญ่ของตระกูลชินวัตรถูกเปิดโปงอีกรวมทั้งการออกมาเคลื่อนไหว2ครั้งติดๆกันของฮุนเซนจะเรียกคะแนนนิยมให้กับประเทศตนเองได้เป็นการปูทางให้กับลูกชายอย่างฮุนมาเนตต่อไปเพราะตอนนี้เขมรเลือกจะเป็นศัตรูกับไทยเต็มตัวแต่ก็ยังคงมีชนักติดหลังเรื่องประเด็นนักการเมืองเขมรเสียชีวิตในไทยและคดีฟอกเงินของหลานชายที่กำลังถูกสหรัฐจับตามองอยู่ค่ะอีกทั้งหลายฝ่ายประเมินตรงกันว่ารัฐบาลฮุนมาเนตกำลังเผชิญกับแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศจากปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำความเหลื่อมล้ำและการขยายตัวของธุรกิจผิดกฎหมายอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งมีข้อมูลระดับนานาชาติบ่งชี้ว่าผลประโยชน์บางส่วนหรือส่วนใหญ่จากธุรกิจเหล่านี้เกี่ยวข้องพัวพันกับคนใกล้ชิดของผู้มีอำนาจการเมืองเขมรเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ข้ออ้างลอยๆแต่มีรายงานและข้อมูลที่รวบรวมโดย UNODC หรือสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติวิเคราะห์เกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติและอาชญากรรมไซเบอร์ตลอดจนกิจกรรมหลอกลวงออนไลน์และทำแผนที่ศูนย์กลางการหลอกลวงของโลกหรือ Scam Center ออกมาค่ะหากดูตามแผนที่จะเห็นว่าตามแนวชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านมีวงกลมสีฟ้าซึ่งแสดงถึงที่ตั้งของศูนย์ฉ้อโกงทางไซเบอร์ความน่าสนใจก็คือศูนย์กลางหรือแหล่งใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดกลับไม่ใช่ในเมียนมาอย่างที่เราเข้าใจแต่กลายเป็นกัมพูชาแผนที่ของ UNODC ทำไว้และปรากฏอย่างชัดเจน โดยแหล่งหลอกลวงออนไลน์ขนาดใหญ่อยู่ที่สีหนุวิลถูกระบุในรายงานของ UNODC ว่าเป็นศูนย์กลางใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในกัมพูชามีการลงทุนจากต่างชาติจำนวนมากและเป็นแหล่งกบดานรวมถึงพื้นที่ปฏิบัติการของแก๊งหลอกลวงออนไลน์ที่มุ่งเป้าหมายทั่วโลกรวมถึงคนไทย ปอยเปตบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งตรงข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเป็นจุดที่อาชญากรใช้เป็นฐานปฏิบัติการเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในประเทศไทยเมืองพระศรีหนุกรุงพนมเปญและเมืองบาเวตซึ่งพื้นที่เหล่านี้ไม่ได้ติดชายแดนจึงสะท้อนให้เห็นว่าศูนย์กลางการหลอกลวงไม่ได้จำกัดเฉพาะพื้นที่ชายแดนเท่านั้นแต่กระจายตัวอยู่ในเมืองหลวงของกัมพูชาและเมืองสำคัญอื่นๆด้วยค่ะนอกจากนี้หลานชายของสมเด็จฮุนเซนยังถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกลโกงออนไลน์ในตลาดมืดยักยอกเงินดิจิทัลมูลค่ากว่า 49,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่ปี 2021 มีข้อมูลด้วยค่ะว่าหลานชายคนนี้เกี่ยวข้องกับธุรกรรมในตลาดมืดและฟอกเงินใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้พัวพันกับการโจรกรรมทางไซเบอร์จนถูกขึ้นบัญชีดำจากสหรัฐรวมถึงชาติตะวันตกถูกตัดสิทธิการเข้าถึงระบบการเงินของสหรัฐและห้ามบริษัทในสหรัฐเปิดบัญชีหรือทำธุรกิจติดต่อกับฮุยโอเน่กรุ๊ปนี่คือตัวอย่างที่ทำให้ผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายเรียกร้องกัมพูชาและรัฐบาลไทยว่า อย่าปล่อยให้กัมพูชานำข้อพิพาทไปร้องแค่ศาลโลก แต่ควรนำปัญหาที่กัมพูชาซุกไว้ใต้พรมและฉาวโฉ่ไปทั่วโลกนี้ ไปยื่นคำร้องให้ UN จัดการ โดยเฉพาะธุรกิจสีเทา คอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ และศูนย์กลางการหลอกลวงของโลก เนื่องจากสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลก แต่ผู้ยิ่งใหญ่ในกัมพูชากลับได้ผลประโยชน์ร่ำรวยมหาศาล งานนี้ก็น่าลุ้นว่าเขมรอยากไปศาลโลกเพื่อจะฮุบสี่เขตแดนที่เป็นประเด็นพิพาทกับไทย ก็จงระวังเอาไว้ว่าเวรกรรมจะคืนสนองเพราะประเทศของตัวเองหลอกลวงคนไปทั่วโลกจนนานาประเทศเอื้อมกับพฤติกรรม และอาจจะไม่จบแค่ศาลโลกแน่นอน หาก UN เดินหน้าจัดการให้ทั่วโลกรับรู้ข้อเท็จจริงค่ะ